สวัสดีครับสุดหล่อ วันนี้ก็มาเจอ Ghost นะครับผมเจอ Ghost แบบ3คนเลย อันนี้ผมเอา Bullet มาเล่นนะ Ghost มันไอเนี่ยมันเราต้องหลบเขาให้ได้ เราต้องหลบเขาให้ได้ ถ้าเขาหลบผมจะต่อย ยังไงผมบอกแล้วเราต้องหลบเขาให้ได้ Ghost อะหมัดมันใกล้มากเนี่ยแค่นี้เขาก็ต่อยแล้วเห็นไหมแต่ว่าหมัดเรามันไกลในความจริงอะหมัดใกล้หมัดไกลอะคือมันไม่ได้เกี่ยวที่หมัดหรอกมันเกี่ยวกับที่เขาทำการเดินของเรามาเป็นยังไงแค่นั้นแหละ เพราะว่าการเดินของแต่ละอันเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นการต่อยของผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเดินไปไกลแต่ของ Ghost อะมันจะแทบไม่ขยับเลย มันคือมันจะขยับนิดนึง <laughs> เอ้ยได้วะ หมัดขวาไป ถ้าผมเคาน์เตอร์เขาได้นี่โคตรแรงบอกเลย อุ้ยเขาอะเคาน์เตอร์ผมได้เป็นไปได้ยังไงกัน นี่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 เป็นไง ผมชำนาญ อุ้ย อย่าต่อยหมัดขวามานะอย่าคิดจะต่อยหมัดหนักเด็ดขาด ยับซ้ายอย่างเดียวยับซ้ายอย่างเดียว ยับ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 นี่ <laughs> ยับยับยับ โอ้ แต่ว่า Bullet คือมันก็มีข้อเสียนะเพราะว่ามันหนักมันนานมากดูนะ เห็นไหมมันคือกว่าจะง้างกว่าจะต่อยได้มันนานมากแต่ข้อดีมันคือถ้าศัตรูแดนแล้วเราจะต่อยแบบ ไร้ไอ้นี่ ไร้แบบไร้ออร่า แบบคือไม่มีออร่าเข้าใจปะ นี่ไง มานาหมดหรอนี่นี่นี่ Bullet อะมันซอยหมัดไวมากผมชอบมากเลย อ้าวโดนไปดิหนุ่ม หมัดขวาหรือว่าหมัดหนักนั่นแหละผมชอบเรื่องหมัดหนักว่าหมัดขวา
M2 M1
M2 M1 ใช่ อ้าวอย่าต่อยมานาหมดนะ Ghost อะเพราะว่าถ้าต่อยมานากดถ้าต่อยมานาหมดนี่แย่เลย Ghost อะ Ghost อะเป็นสไตล์ที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าถ้าเล่นเป็นนะคือเก่งเลยคือถ้าเล่นเป็นคือจะเก่งมาก แล้วเราเวลาเจอ Ghost เนี่ยเวลาเข้าไปใกล้ๆเนี่ยให้กดหลบก่อนเลยอย่างแรกเห็นไหมเขาใจนี่เรา และอย่างที่สองให้เราอยู่ประมาณเนี้ยเขาจะต่อย เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยเขาแล้วเขาจะต่อยเราไม่โดนแต่ว่าเราจะต่อยเขาโดน เนี่ยเป็นไงประมาณเนี้ย ประมาณแบบขยับออกมาอีกนิดนึงอ่ะขยับขยับ เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมเขาจะต่อยแล้วแต่ว่า มันจะต่อยไม่โดนหมัดคือหมัดกูมันสั้นเห็นไหมผมบอกแล้วเขาจะเริ่มต่อยแล้ว แต่ว่าเขาอ่ะจะต่อยเราไม่โดนเพราะว่ากูมันหมัดสั้นให้เราอยู่เนี่ยให้เราอยู่แค่นั้นเลย แต่ว่าคนนี้เขาขยับเข้ามาหาผม อุ๊ย โดน เคาน์เตอร์ Ghost อ่ะมันไม่ได้แรงมากไงแต่ว่าเคาน์เตอร์ผมมันโคตรแรงไงแบบ M2 ที่แบบหัวแตกเลยอะไรเงี้ยเขกหัวเลยอ่ะ เนี่ยแล้วคือ ulti แม่งอย่างเท่ผมชอบมากเลยผมชอบตรงที่มัน ulti มันโอล่าได้นี่แหละโหอย่างเฟี้ยวมันเหมือนเอาอะไรวะมันเหมือนเอา Hitman มาผสมเลยอะอย่างตึง แล้วก็ไอ้ท่าเขกหัวก็เป็นของ Bullet แล้วก็เอา Hitman มาผสมอะไรเงี้ย อุ๊ยอะไรกัน คนนี้แม่งเอาจริงแล้ว <laughs> บอกเอ้ยกูไม่ยอมไม่ยอม ไอ้ไง ไม่เขกหัวไปที โอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่พี่พี่ใจพี่ เขกหัวเขกหัว หลบอุ้ยหลบไม่ทัน อ้าวอย่าต่อยหมัดขวามาก็พอ อย่าก็คืออย่าต่อย M อย่าต่อย M2 มานั่นแหละ อุ้ยอะไรกันเขาเริ่มจับจังหวะและเทคนิคผมได้ละ แป๊บนึงผมเชื่อว่าเขาจะเข้ามาต่อย เพราะว่าผมเหลือเลือดน้อยมากแล้ว มาดิ อ้าวมานะหมดซอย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  ก่อนที่ผมจะตายผมจะต้องทำ damage ใส่เขาให้ได้มากที่สุดอันนั้นคือมากที่สุดของผมแหละเพราะว่าเขาบล็อกบ่อยแล้วเรื่องมันรีตอนบล็อก ใช่ Ghost เนี่ยเป็นสไตล์ที่ ถ้าเจอ Ghost ด้วยกันเนี่ย Ghost ผมรู้สึกมันจะบางลงนะแต่ว่าถ้าเจอ Ghost แบบแต่ว่าถ้าเจอแบบ อะไรอะพวกมันหนักๆอะไรเงี้ย Ghost แบบจะแบบ เบาไปเลยอะ นี่ไง นี่ไงเคาน์เตอร์ทีเห็นไหมเคาน์เตอร์ทีหัวแตกเลยเคาน์เตอร์ทีอะ มาดิ ปุ๊บหลบปุ๊บปุ๊บ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อุ้ย ผมต้องการเคาน์เตอร์เขาให้ได้เว้ย แค่เคาน์เตอร์เขาได้พอแค่เคาน์เตอร์เขาได้คือผมดีใจมาก โอ้โอ้โอ้ หลบ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์อุ้ยเขาไม่ต่อยว่ะ เอ้ยแล้วผมจะไปต่อย M2 ทำไมครับเนี่ย มาดิวะ เดี๋ยวหลบดิจิตอล <laughs> หลบแบบดิจิตอลไง นี่นี่นี่ อุ๊ยอะไรกันผมหลบแบบดิจิตอลไม่ทัน ผมต้อง หลบผมต้องหลบไปด้านขวาบ่อยๆเพราะว่าเขาต่อยมาหมัดขวา ไม่เกี่ยวหรอก ผมว่าเขาจะหลบก่อน นี่ไงนี่ไงเขาเรียกมายากลเขาเรียกมายากล นี่ไงอันนี้คือเขาเสียเปรียบมากนะเพราะว่าเขาหลบแล้วคือผมต่อยเนี่ยผมคือเขาจะไม่เห็นออร่าผมเว้ย นี่ไงนี่ไง อะไรอะไร อะไรอะไรคุณนะฮะไม่ต้องเลย โดนผมบอกเลยว่าหมัด Bullet เร็วกว่า Ghost นะถ้าเขาแบบแดน ออกเลยเหรอพี่ชาย ก็เกิน แบบกูไม่ไหวแล้วออก โห ถ้างั้นผมก็ขออธิบายตรงนี้แล้วกันนะครับว่า Bullet เนี่ย เป็นหมัดที่เร็วกว่า Ghost นะสมมุติว่าถ้าเขา dash แล้วเราต่อยเนี่ยเป็นหมัดที่เร็วกว่า Ghost เลยนะผมการันตีได้เลยว่ามันเร็วกว่า Ghost มากGhost 0.3 ใช่ไหมตอนเนี้ย Bullet จาก 0.2 กลายเป็น 0.1 ละมันคือมันจะแบบปุ๊บเลยอ่ะคือเราจะมองไม่ทันเลยเว้ยนั่นคือข้อดีของ Bullet นะครับผมเอาไว้แก้ทาง Ghost ได้แล้วก็แค่เข้าไปหลบนะครับแล้วพอเขาจับจังหวะเราได้ใช่ไหมเขาก็จะหลบก่อนเลยแล้วเราค่อยต่อยเว้ยเพราะว่า เขาก็จะโดนเราต่อยสวนแล้วเราก็สามารถกดนู่นกดนี่ได้ปกติเลยแล้วถ้าเรายิ่งเคาน์เตอร์เขาได้นี่โคตรดี แต่ทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีค่ะฟู